แล้วคุณอย่ามาคิดที่จะเคี้ยวผมพวกผมง่ายๆเหมือนอย่างคุณคิดนะไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณคิดผิดคิดใหม่ได้ เวรกรรมแม่งมีจริง ใครทำอะไรแตงโมไว้เนี่ยเวรกรรมตามถึงพวกมึงแน่นอน ศาลอาญาพูดเองนะท่านรุษาพูดเองนะ จนทำให้ถูกนายอัจฉริยะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานนั้นเพราะศาลท่านระบุชัดเจน ไม่เชื่อไปอ่านสำเนาคำพิพากษาหน้าที่ 49 ว่า นี่คือ คำพิพากษาของศาลนะครับการร้องเรียนเอกสารหมายเลขล35เห็นว่าผู้เสียหายทั้ง 21 คนเป็นเจ้าพนักงานตำรวจ และคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนจะต้องพิทักษ์รักษาสันติภาพ สันติราษฎร์ ปฏิบัติหน้าที่ให้ประชาชนเห็นถึงความโปร่งใสแม้ผู้เสียหาย 21 คนจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตเพียงใด แต่พยานหลักฐานต่างๆเกี่ยวกับการตายของผู้ตายนั้นซึ่งหมายถึงแตงโม ศาลผู้บอกล้วนมีพิรุธ และมีเงื่อนงำผมย้ำอีกทีนะครับศาลเขียนว่า ล้วนมีพิรุธและมีเงื่อนงำคำพิพากษาศาลนนทบุรีครั้งแรกที่ตัดสินเมื่อเดือนพฤษภาคม 2566 ที่ระบุว่า คนบนเรือกระทำโดยประมาท ศาลพิเคราะห์แล้วว่านายตนุพัฒน์หรือนายปอจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามฟ้อง พิพากษาให้จำคุก5 ปี 8 เดือนปรับ 128,000 บาท แต่จำเลยมีเจตนาจ่ายค่าชดเชยเยียวยาบรรเทาโทษแก่ผู้เสียหายหรือโจทก์ร่วม คือแม่ของแตงโมนั่นเอง จึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งและมีเหตุอันควรปราณีเลยพิพากษาให้จำคุกเหลือเพียง2 ปี 9 เดือนปรับเป็นเงิน 64,000 บาท ให้รอการลงโทษเป็นระยะเวลา3 ปี พร้อมกำหนดให้รายงานตัวและบำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะ ส่วนนายไพบูลย์ตรีกาญจนานันท์หรือโรเบิร์ตจำเลยที่2ศาลพิพากษาว่าผิดตามฟ้องเช่นกัน จำคุก4 ปี 4 เดือนปรับ 108,000 แต่จำเลยมีเจตนาเยียวยา ลดให้เหลือโทษเป็นจำคุก2 ปี 2 เดือนครึ่งหนึ่งปรับ 5,000 54,000 บาทรอลงโทษ3 ปี พร้อมให้บำเพ็ญประโยชน์แก่สังคมสาธารณะ ทำไมศาลพิพากษางั้น ท่านผู้ชมต้องเข้าใจการทำงานของศาลนะครับ ศาลจะพิจารณาจากหลักฐานและข้อมูลที่ตำรวจและอัยการร่วมกันส่งเข้าไปในคดี จะไม่สามารถพิพากษา เกินไปกว่าข้อสงสัยอะไรได้เพราะว่าเป็นการพิพากษาตามประจักษ์หลักฐาน หรือเกี่ยวกับอีกในหนึ่งคือว่าถ้าโจทก์ร่วมและ โจทก์ร่วมก็คือทนาย คือแม่แตงโม รวมทั้งอัยการซึ่งอัยการร่วมกับตำรวจ ส่งข้อมูลอะไรมาก็ต้องพิพากษาไปตามนั้น ศาลไม่มีทางเลือก ข้อที่3 <coughs> ผมอยากจะบอกว่าการฟ้องปิดปากสื่อก็เป็นการปิดกั้น การแสวงหาความจริง ตามประมวลกฎหมายอาญาและการละเมิดอำนาจศาลมาตรา 31 ว่าด้วยการละเมิดในรั้วศาลมาตรา 32 ว่าด้วยการละเมิดในหนังสือพิมพ์ ไม่มีตัวบทกฎหมายมาถึงโซเชียลมีเดีย ซึ่งถ้าคนเหล่านี้ผิดจริงไม่ว่าจะเป็นคุณอัจฉริยะอาจารย์ปานเทพคุณหมอธวัชชัยและอาจารย์โต้ง แล้วการที่นายแซนกับนายปอทนายตุ๋ย เดินสายออกอากาศหลายช่อง แถลงข่าวหลายครั้ง พูดถูกพูดผิด ไม่รู้โกหกไปยังไงพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง ก็ต้องผิดยิ่งกว่า เพราะทำไมมาท่านผู้ชมเพราะว่า พวกคุณทะลึ่งเป็นผู้เกี่ยวข้องโดยตรงในคดีด้วย ยิ่งกว่าบุคคลภายนอกที่เป็นสื่อมวลชนอย่างผมหรืออาจารย์ปานเทพและพรรคพวกอีก ในช่วงเย็นวันเดียวกันท่านผู้ชมครับในวันพุธที่ผ่านมา ศาลจังหวัดนนทบุรียกคำร้องในตุ๋ยพรศักดิ์ทนายความของแซนวิสาพัฒน์จำเลย และคนบนเรือ ที่ยื่นเรื่องขอให้ไต่สวนนายอัจฉริยะอาจารย์ปานเทพและพรรคพวกกรณีจำลองเหตุการณ์แตงโมตกน้ำ หลังจากศาลยกคำร้องแล้วนายพรศักดิ์วิภาสอาธาพานนท์กล่าวหลังจากศาลว่า ในการสืบพยานวันนี้ยังสืบพยานไม่เสร็จคดีเดิมไปตามปกติทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนคดีการยื่นไต่สวนเรื่องละเมิดอำนาจศาลเรื่องการจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือนั้นขอยังไม่ขอให้ข้อมูล พูดแบบกำกวม ยังรักษาความเท่อยู่เหมือนเดิม ทั้งที่ความเท่มันสูญหายไปตั้งนานแล้ว เขาพูดอย่างนี้ครับวันนี้ผมมายื่นคำร้องศาลขอให้ท่านพิจารณาเรื่องละเมิดอำนาจศาลวันนี้ศาลได้พิจารณาตามคำร้องผมแล้ว เห็นว่าในชั้นนี้ยังไม่เรียกผู้ถูกที่ถูกร้องมาไต่สวนแต่ศาลได้รับทราบ และเริ่มนับหนึ่งจากวันนี้ไปว่าหลังจากนี้จนกว่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม ศาลจะพิจารณาและใช้ดุลพินิจต่อไปนี่คือคำสั่งที่ออกมาตามนี้ผมเลยมาแจ้งให้ทราบ ส่วนเรื่องอื่นขออนุญาตไม่พูดแล้วกันเนื่องจากศาลกำชับมาว่าไม่ให้มีการเผยแพร่เรื่องราวเรื่องกระบวนการพิจารณาอะไรในคดีนี้กับทางสื่อมวลชนอีกผมพูดได้แค่นี้จริงครับเพราะศาลกำชับมาในพรศักดิ์พูด ท่านผู้ชมครับ ไม่กี่อึดใจที่ทนายตุ๋ยให้สัมภาษณ์ อาจารย์ปานเทพฐานะผู้มีร่วมจำลองเหตุการณ์และตกเป็นจำเลยข้อหาละเมิดศาล เปิดเผยผ่าน Facebook ว่า ทนายตุ๋ยควรจะพูดให้ชัดๆซึ่งผมเห็นด้วย ว่าศาลนั้นยกคำร้องเพราะเขาไม่ได้ละเมิดเพราะเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาล จึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องทนายตุ๋ย แต่ศาลกลับเตือนไม่ให้ทนายจำเลยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกระบวนการพิจารณาคดีในศาล มีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าศาลจังหวัดนนทบุรีได้ยกคำร้องกรณีที่นายพรศักดิ์ทนายความนายวิสาพัฒน์หรือแซมยื่นคำร้องขอไต่สวนการละเมิดอำนาจศาลกรณีนายอัจฉริยะ และคณะจำลองเหตุการณ์แตงโมตกเรือเสียชีวิตเนื่องจากไม่ได้ละเมิดอำนาจศาล จึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องนายพรศักดิ์แต่อย่างใดนั่นเองคุณพรศักดิ์ครับคุณตุ๋ยครับ คุณแซนครับ ผมเนี่ยไม่ใช่ทนาย แต่ผมขึ้นศาลมามากทำให้ผมรู้ คำว่าศาลยกคำร้อง พูดตามภาษาแถวบ้านผม ก็คือว่า เรื่องมึงยื่นมาเนี่ยไร้สาระ ไร้สาระ พวกนี้ไม่ผิด ไร้สาระเข้าใจเปล่าทนายตุ๋ย การยกคำร้องแถวบ้านผมเขาเรียกว่าไร้สาระ แต่ศาลถ้าเป็นผู้พิพากษา ท่านก็ใช้ศัพท์ทางศาลว่าให้ยกคำร้องซะ ก็คือว่าที่ร้องมาเนี่ยมึงร้องกี่ครั้งมันไร้สาระให้ยกให้หมด คุณยังจะมารักษาทีท่า ให้คุณเท่ต่อไปได้ยังไง ก็ถ้าศาลยกคำร้องคือว่าเรื่องคุณส่งไปให้ศาลพิจารณาเรื่องละเมิดนั้นไร้สาระ ยังอุตส่าห์ติ่งไว้นิดนะ คดีหลักจบไปแล้วแล้วศาลจะเรียกมาไต่สวนไต่สวนอะไรคุณตุ๋ย คุณไปถามทนายทุกคนเลย คำว่ายกคำร้อง กับบอกว่าให้พักเอาไว้ก่อนแล้วค่อยเรียกไต่สวนทีหลัง มันคนละเรื่องกันเลยนะ คุณพรศักดิ์ คุณจะเท่ทั้งที เท่ให้มีหลักการ แล้วคุณอย่ามาคิดที่จะเคี้ยวผมพวกผมง่ายๆเหมือนอย่างคุณคิดนะไม่ใช่ ไม่ใช่ คุณคิดผิดคิดใหม่ได้ คุณควรจะกลับไปและพูดกับนายแซน ลูกความคุณ ว่าเฮ้ยเวลาพูดอะไรเนี่ย ให้จำไว้หน่อยได้ไหมว่าเคยพูดอะไรไว้ อย่าไปพูดขัดแย้งกัน สาธุคุณพรศักดิ์ ผมภาวนาให้DSI <coughs> รับเรื่องนี้เข้าไป และผมเชื่ออย่างนะฮะคุณวิสาพัฒน์และคุณแซนทนายพรศักดิ์ในปอ คุณไม่เชื่อเหมือนผมไม่เป็นไร เวรกรรมแม่งมีจริง ใครทำอะไรแตงโมไว้เนี่ยเวรกรรมตามถึงพวกมึงแน่นอน ไม่ต้องห่วง ถึงแน่นอน ผมสนธิ ลิ้มกุลให้สัจวาจานี้ว่าต้องถึงแน่นอน